สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ <laughs> ก็สิ้นเดือนแล้วครับก็เป็นเวลาที่ผมจะโชว์ผลงานการวาดรูปประจำเดือนมีนาคมกันนะครับ ก็สำหรับเดือนนี้เป็นเดือนที่มีอุปสรรคมากเลยครับสำหรับผมโดยเฉพาะอากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับ มันทำให้เหงื่อกับน้ำลายผมนี่ไหลหยดใส่ผลงานผมหมดเลยครับ แล้วก็ ดินสอสีไม้ผมก็ค่อนข้างโคม่าครับตอนนี้ ก็ยากที่จะเยียวยาแล้วอ่ะก็เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่าครับว่าดินสอสีไม้ของผมมันอาการไหนนะครับ นี่ครับตอนนี้สภาพปัจจุบันของดินสอสีไม้ของผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วที่เพื่อนเห็นอยู่นี้สองสีนี่ไม่ใช่ไส้ดินสอหักนะครับ <laughs> แต่มันเป็น ความสั้นของมันนะครับ ซึ่ง ถ้ามันเป็นมีเนื้อไม้อยู่นี่มันทำให้ผมจับไม่ได้แล้วนะครับ ผมก็เลยทำการปอกเนื้อของดินสอไม้ออกไปนะครับ ก็เลยเหลือแต่ไส้มันนะครับ มันถึงจะทำให้ผมจับได้นะครับ ตอนนี้ ก็นี่คือสีครีมนะครับ <laughs> สั้นมากตอนนี้ผมยังใช้ได้อีกแค่อีกนิดเดียวเท่านั้นเนี่ยสังเกตดูครับเนี่ยผมจับมันแล้วนี่แล้วทาได้แค่อีกแค่นี้นั่นแหละครับ อีกนิดเดียวก็หมดละ ที่ผมแปลกใจคือปรากฏว่าสีดำผมยังยาวกว่าอีกหน่อยครับ ตอนนี้สีครีมหรือสีเนื้อของผมนี่มันไม่ไหวแล้วครับ ตอนนี้ ส่วนสีดำที่บริจาคมาก็ยังพอได้อยู่นะครับ แต่สีครีมนี่ไม่ไหวแล้ว <laughs> แล้วที่ทำให้ผมช็อกนะครับ นั่นก็คือนี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับ สีน้ำเงินผมหายครับ <laughs> โอ้โห คือมันจากไปก่อนวัยอันควรนะครับ เนื่องจากว่าผมออกกำลังกายค่อนข้างถี่นะครับ ไม่รู้ทำให้ผมมีแรงเยอะหรือเปล่า เวลาผมเปิดกล่องดินสอมันนะครับนี่ครับกล่องมันนะมันมีรูอย่างนี้ครับ ตอนแรกก็สวยดีนะครับ แต่พอดินสอไม้มันเหลือสั้นประมาณนี้นะครับเนี่ยครับดินสอสีน้ำเงินของผมก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ เนี่ยประมาณเนี้ย เวลาผมเปิดออกมาปุ๊บนี่เพื่อนๆต้องระวังเลยนะครับ ผมเปิดก็ว่าเบาแล้วนะ แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ สีน้ำเงินผมมันกระเด็นหลุดมาจากร่องนี้นะครับ แล้วก็อันตรธานหายไปในร่องหลืบของหน้าบ้านผมนะครับ <laughs> มันตกไปในรูอันแสนลึกครับ ผมนี่ปรี๊ดเลย โอ้โห ผมไม่คิดเลยนะครับ นึกว่าจะสีดำหรือสีครีมนี่จะไปก่อนนะครับ แต่ปรากฏว่าสีน้ำเงินดันไปก่อนซะงั้นครับ โอ้โหผมนี่โอ้สุดเซ็งเลยตอนนี้ นี่ครับ ก็เสียใจกับการจากไปของสีน้ำเงินก่อนครับ <laughs> เป็นอะไรที่ผมคาดไม่ถึงเลยครับ แต่ก็โอเค ก็ช่างมันนะครับ เรามาดูผลงานกันเลยดีกว่า <laughs> โอเค ผลงานชิ้นแรกของผมก็คือนี่ครับ ปู่ก็อดซิลล่าของผมนะครับ นี่ ตอนที่ผมวาดนี่ค่อนข้างจะมันมือมากเลยครับ คือมันเป็นการวาดที่แบบว่าไม่ได้เล็งเลยนะครับ ก็คือว่าร่างเสร็จปุ๊บแล้วก็วาดเลยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นที่ผมสอนวาดนะครับ มันเลยทำให้ <laughs> ปู่ก๊อตของผมทำไมมันท่าเป็นอย่างนี้วะ <laughs> ซึ่งผมดูแล้วมันก็โอ้โห ดูท่ามันครับนี่ครับโคตรจิ๊กโก๋เลยอ่ะ มันเหมือนเอาเรื่องอยู่นะ ก็ถือว่าได้มาแบบผมก็ชอบนะแนวอย่างนี้ มันรู้สึกได้ภาพที่มันแบบกวนๆดีอะเวลามันวาดแล้วไม่ลบมันก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ต่อไปก็เช่นเคยครับ นี่ก็คือ ลาทาลอสนะครับที่ผมได้วาดไป ก็ผมค่อนข้างจะชื่นชอบการล่า monster นะครับ ผมเป็น hunter สายวาดนะครับ ก็เลยอยากจะวาดสะสมนะครับ แล้วนี่เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะเป็นวาดเป็นตัวเต็มนะครับ ตอนนี้ก็ดองไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็คือมีแค่หัวนะครับ <laughs> เอาละมาชมผลงานชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับนี่ก็คือชิโนบุจากดาบพิฆาตอสูรนะครับ ที่ผมวาดไว้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นวาดแบบสไตล์แบบการ์ดนะครับเก็บสะสม ผมก็กะว่าจะวาดให้มันครบทุกตัวไปเลยครับ ไหนๆก็วาดมาถึงขั้นนี้แล้ว ก็วาดให้มันหมดไปเลยครับ ดูซิว่ามันจะมีสักกี่ตัวกี่ตัวกี่ character นะครับตัวต่อไปครับนี่ครับก็จะเป็นคานาโอะนะครับ ก็อย่างที่เคยเห็นไปแล้วนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็วาดตามสไตล์ การ์ดพลังอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนฉากหลังอะไรก็คล้ายๆชิโนบุนะครับ ก็นึกไม่ออกครับ <laughs> ก็ระบายไปครับแบบนี้ เอาละครับต่อไปก็นี่ครับก็เช่นเคยครับดาบพิฆาตอสูรไหนๆก็เอาแล้วก็เอาให้มันหมดเลยครับผม จะได้ดูแล้วดูแล้วแบบสวยงามครับ เวลามาดูย้อนหลังนี่มันรู้สึกแบบได้ feel ครับ เพราะว่าเหมือนกับได้การ์ดพลังครบทุกคนทุกตัวในเรื่องเลยครับ นี่ก็คือ เนซึโกะเวอร์ชันอสูรนะครับ เป็นอสูรตัวแรกที่ผมวาดแล้วนะครับ ตอนนี้ เอาละครับต่อไปดีกว่าครับ นี่ครับนี่ก็คือ อสูรเช่นกันนะครับนั่นก็คือหมออสูรนะครับทามาโยะนั่นเองครับ ก็คือเป็นหมอที่ใจดีมากเลยนะครับนี่ครับ ผมก็พยายามวาดแล้ว <laughs> ส่วนฉากหลังก็เหมือนกับ เนซึโกะนะครับ ซึ่งนึกไม่ออกละก็ผมให้อสูรเป็นสีแดงไปแล้วกันนะครับ ประมาณนี้ <laughs> ฉากหลัง <laughs> เอาง่ายๆแล้วครับ ก็จะมีแบบเป็นมืดๆนะครับ ท้องฟ้ามืดๆให้คิดว่าท้องฟ้ามืดๆอย่างนี้เนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นอสูรนะครับ คือให้มันพอดูรูปลักษณ์มันออกนะครับ ผมก็จะแบ่งการ์ดประมาณแบบประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับนี่ครับ อันน่ะนี่คือมหาศึกคนชนเทพนะครับ ได้วาดเจ้าตัวนี้ก็คือเทพเจ้าทอนะครับนี่ครับวาดตัวนี้นี่ผมมันมากเลยครับ นี่ค่อนข้างเท่ครับ แล้วก็หล่อพอตัวเลย ส่วนประวัติของเทพเจ้าทอผมก็รู้แค่ว่า <laughs> เป็นเทพเจ้าสายฟ้าลูกของโอดินนะครับ บุตรของโอดิน แล้วก็มีผมสีแดงมีเขาแดงนะครับ แต่ character ในละครเรื่องนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ผมวาดได้มันมากเลยครับ ต่อไปก็เช่นเคยครับ นี่ครับ นี่ก็คือลูบูนะครับ หรือลิปโป้นั่นเองนี่ โคตรเท่แล้วภาพนี้ เป็นกล้ามเนื้อที่แบบมันลีนไขมันออกหมดเลยนะครับ โอ้โห ผมรู้สึกว่ามันสุดยอดมาก วาดแล้วแบบโคตรหล่อเลยตัวนี้ แล้วก็เช่นเคยนะเพื่อนๆ ที่ทำให้ดิน ไอสีครีมของผมนี่หายไปก็เพราะ2ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ผมหมดไปเพราะมันเลยนะครับ2ตัวนี้ <laughs> โคตรโหดอ่ะสีเนื้อ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โหดมาก ต่อไปก็ จะเป็น VIP นะครับ ที่หนึ่งเดียวแล้ว เพราะเนื่องจากว่าผมไม่สามารถที่จะเอาสีเนื้อไประบายคนเยอะๆได้อีกแล้วนะครับ <laughs> ต้องทำใจแล้วครับ และนี่คือภาพสุดท้ายครับ นี่ นั่นก็คือบลูนฮิลนะครับ จากมหาศึกคนชนเทพเช่นกันนะครับ นี่ ภาพนี้ผมตั้งใจวาดอย่างเฟี้ยวเลยนะครับ ท่านี้ แล้วเพื่อนๆอาจจะเข้าใจว่านี่เป็นการสยายผมไม่ใช่นะครับ มันกำลังเกาผมอยู่ <laughs> มันกำลังคันอยู่นะครับ <laughs> ก็เลยทำท่าเกา <laughs> ก็มีแค่นี้นะครับ ประมาณนี้ เพราะว่า เนื่องจากว่าอากาศร้อนด้วยนะครับ แล้วก็สีไม้ผมก็ มีจำกัดแล้วครับ จากนี้ไปก็อาจจะวาดพวก character คนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าสีเนื้อผมไม่มีแล้ว <laughs> คืออาจจะระบายได้อีกแค่กระจึ๋งหนึ่งนะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วเนี่ย ถ้ายังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ